อ่ะโอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กันในเกม RFS Real Flight Simulator กันอีกเช่นเคย วันนี้ก็จากครั้งก่อนโอ้โห เหมือนเหตุการณ์เที่ยวบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ QZ8501 เลยแค่อันนั้น QZ8501 มันจะเป็นลายเก่าลายเก่ามาก นี่เดี๋ยว ทำให้ดู <laughs> คือแอร์เอเชีย QZ8501 มันจะเป็น แบบลายเก่านะครับผม คือเก่าเก่ากึกเลยด้วยแหละ ลายไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ มันจะเป็นลายนี้นะครับผม เป็นลายเก่า ลายนี้เลยนะครับผมที่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับผม เที่ยวบินที่ 8501 ดิ่งลงทะเลชวานะ ผมจำไม่ได้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร ผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุที่บินเข้าพายุฝนแล้วเครื่องเกิด stall เหมือนเหตุการณ์เมื่อครั้งก่อนหรือเปล่าที่ผมทำไปก็คือ stall เลยคือจู่ๆกำลังจะควบคุมได้แล้ว แต่จู่ๆดัน stall อีกคือstall คือ เหตุการณ์มันเริ่มขึ้นตั้งแต่ตอน take off แล้วนะครับผมจากครั้งก่อนเสียงเตือน wind shear wind shear ตลอดเลย wind shear ahead pull up อะไรเนี่ย คือเสียงเตือนตลอดเลย แล้วก็มี stall low speed โอ้โห มาเสียงเตือนมาครบนะครับผม คือทั้ง wind shear แล้วก็อะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีบางช็อตเนาะที่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดู ตอนที่ผมบินเข้าพายุฝนก็มีเสียงเตือน wind shear wind shear ahead ตลอดเลย คือ wind shear wind shear wind shear คือแจ้งเตือนตลอดแทบทั้ง flight เลย แต่บางเสียงเราไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับผมถ่ายไม่ทันด้วย แล้วก็เลยได้เกิดอุบัติเหตุเหมือนครั้งนั้นนะครับผมที่จู่ๆ คือจู่ๆมันเกิด stall คือความสูงมันวูบอะเหมือน Delta Airlines flight อะไรนะ ผมไม่แน่ใจอะ1141 ที่เจอ ลม พายุคือแรงมากจนความสูงมัน ดิ่งฟวบลงไปเลยนะครับผม คือแบบ หนักอะนะ ก็อย่างเดลต้า1141เที่ยวบินนั้นนะครับผมที่กำลัง landing แล้วจู่ๆความสูงดันฟวบลงไปเลย เหมือนอะไรนะ อุบัติเหตุที่มึงเกิดขึ้นไปเนี่ยนะครับผม ของสายการบิน สิงคโปร์แอร์ไลน์เที่ยวบินที่ อะไรนะแป๊บนึงนะ เที่ยวบินที่ เดี๋ยว อ่ะเมื่อกี้ผมไปหาข้อมูลมานะครับผมเที่ยวบินที่ SQ 321นะครับผมซึ่งได้เกิดอุบัติเหตุนะครับผมเส้นทางของเขาเนี่ยจากนิวยอร์ก จากนิวยอร์กนะครับผมอันนี้ผิดพลาดขออภัยทีนะครับผม จากนิวยอร์กเหมือนจะไปลงที่ อะไรอ่ะ <laughs> ดูไบเหรอไม่แน่ใจอันนี้ไม่แน่ใจเรื่องเส้นทางผมไม่แน่ใจ แต่เกิดอุบัติเหตุนะครับผมซึ่งได้ตกหลุมอากาศ แบบสูงเลยนะครับผมจาก 3,000 ฟุตเนี่ยลงมา 10,000 ฟุตกว่าๆมั้งเนี่ยนะครับผม ทีนี้คือมันก็ค่อนข้างแรงอะนะครับผม คือเป็นการตกหลุมอากาศที่แบบฟวบลงไปเลย เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผม เดี๋ยวผมสาธิตอุบัติเหตุให้ดูนะครับผม ก็คือมันก็ตกค่อนข้างรุนแรงนะครับผม คือมันเป็นการ stall แบบที่แบบ ดิ่งนะครับผม คือมันไม่ใช่ stall แบบตือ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  stall คือมันเป็นการ stall แบบที่ไม่ได้เชิดหน้าขึ้นนะครับผม มันเป็นการ stall แบบที่ขับอยู่ดีๆ เหมือนแรงปะทะของเครื่องบินกับลมมัน ยังไงกันสักอย่างหนึ่ง ทีเนี้ยมันก็ทำให้เครื่องบินฟวบ ทั้งที่ความเร็วมันก็ยังอยู่ดีนะ คือความเร็วมันไม่ได้ถึงขีดที่มัน stall แต่คือมันเป็นแรงวูบทุกคน คืออันนี้ อธิบายทุกคนอาจจะไม่เข้าใจกัน เพราะว่าผมก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> เดี๋ยว เราอธิบายกันก่อนละกัน เดี๋ยวเราจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับผม คือแรงวูบเนี่ยมันก็ค่อนข้างแรงนะครับผม จากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็มี 3 ตัวอย่างนะครับผม ก็จริงๆก็มีอีกหลายเคสเลยที่ประมาณนี้ แต่ยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับผม สายการบิน Schiphol Airlines นะครับ SQ 321ทุกคน คือมันวูบจนผู้โดยสารที่ไม่ได้รัดเข็มขัดเนี่ย คือทุกคนจะพอจะเห็นภาพไหม คืออะสมมุติว่าทุกคนนั่งอยู่ใน flight นั้น จู่ๆเครื่องบินวูบทั้งที่ทุกคนกำลังกินอาหารกันอยู่ คือมันไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะคะผมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะเราไม่ใช่กัปตันไง เราไม่มีทางรู้อยู่แล้วว่าเส้นทางนั้นมันจะเจอกับอะไรบ้าง คือกัปตันเขาก็พอรู้อยู่แล้วอะนะคะผมจากเรดาร์อะไรแบบนี้ แล้วก่อนที่เขาจะขึ้นบินทุกครั้งเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมตัวอยู่แล้วนะคะผม Landing News ใน part นี้นะคะผมเราก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยไปส่องถึงอุบัติเหตุครั้งนี้กันว่ามันจะเกิดจากอะไรกันบ้างนะคะผม ก็ แบบเดี๋ยว ก็ทุกคนนั่งอยู่ flight นู้น flight นั้น SQ 321อ่ะทุกคนกินข้าวอยู่รับประทานอาหารอย่างอร่อยอร่อย โดยที่ทุกคนยังไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจู่ๆเครื่องบิน อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนพอเห็นภาพ อันนี้เป็นเครื่องบินนะครับผม <laughs> อาจจะวาดไม่ค่อยสวยนะครับผม อ่ะประมาณนี้ ทุกคนกำลังนั่งอยู่ในเครื่องบินจู่ๆเครื่องบินวูบตกลงไปเลย คือเสียความสูงนะครับผม โดยที่ทุกคนยังไม่ได้ทันได้ระวังตัวเลยว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น คือ stall เนี่ยมันจะ stall ประมาณนี้นะครับผม stall เนี่ยเกิดมาจากการที่เครื่องบินไม่มีแรงยกมากเพียงพอ แล้วคุณเนี่ยจะไปยกหัวเครื่องอีก ยกหัวเครื่องอีก ความสูงมันก็ตกลงไปอีก เพราะเราไม่มีความเร็วครับ แบบนี้ เราไม่มีความเร็วมาให้เครื่องบินมันยกหัวเครื่องได้ หรือ stall ก็มีอีกรูปแบบหนึ่ง คุณยังไม่ได้ทำทันอะไรเลย คุณยังไม่ได้ทำอะไรเลย คือความเร็วของคุณมันน้อยเกินไปนะคะผม มันก็แล้วแต่รุ่นเครื่องบินด้วยว่าเครื่องบินรุ่นนั้นมัน stall ที่ความเร็วเท่าไหร่อะสมมุติว่า Airbus A350 ละกัน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามัน stall ด้วยความเร็วเท่าไหร่ สักประมาณ 180 แล้วกันอะสมมุติว่า 180 กว่าๆทีนี้พอมันถึงความเร็วที่มันใกล้ stall แล้ว มันก็จะแจ้งเตือน แต่คุณก็ไม่ได้ทำอะไรเลย คุณไม่ได้ดันคันเร่ง คุณไม่ได้ทำอะไรเลยปล่อยมันไปอย่างนั้น และคุณก็ไม่ได้ยกหัวเครื่อง กดหัวเครื่องลงหรือทำอะไรกับมันเลยปล่อยให้มันเป็นเครื่องร่อนไปอย่างนั้น มันก็เสียความสูงไปเหมือนกันทุกคน คือเพราะว่ามันไม่มีความเร็ว ระดับความสูงเนี่ย มันก็ตก อ่ะ เครื่องบิน ตืบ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  มันก็จะตกมา เหลือความสูงนะครับผม ตกลงมาเรื่อยๆ ตืบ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 ตกลงไปอีกเรื่อยๆนะครับผม ถ้าคุณยังไม่คิดที่จะทำอะไรอีก เครื่องบินลำนั้นได้สูญหายไปตลอดกาลแน่ๆ ฉะนั้นเนี่ยนะครับผม นักบินเนี่ยเขาก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักอยู่แล้วนะครับผม และเส้นทางนั้นเนี่ย คือนักบินเขาจะไม่บินกันนะครับผมในเส้นทางที่มันไม่ปลอดภัย ก็ หรือไป เดี๋ยวมาทำกันนะครับผม บินข้ามทะเลมหาสมุทร เที่ยวบินนี้ เราเดินทางจากที่เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าคือที่ไหน ผมจะเดินทางจากที่นี่มาลงอีที่นี่แล้วกัน ผมไม่รู้เลยทำไมมันต้องให้บินอ้อมขนาดนั้นวะ คืออันนี้มันเป็นไฟล์สมมุตินะทุกคน อันนั้นก็ขึ้นจากที่นี่ไปลงที่นี่ อ่ะโอเค 17 นาที เดี๋ยวผมจะลองสมมุติเลยทุกคนว่า ผมจะเอาผู้โดยสารไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟล์สมมุติ ที่นี่ผมไม่รู้นะว่าคือที่ไหน อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองทำสภาพอากาศแบบวันนั้นให้ดูเลยทุกคน โต โอเค ออกเดินทาง
80 knots.
V1 เครื่องบินก็ take off ขึ้นปกติเลย เหมือนไฟนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น Rotate พอถึงความสูงปกติแล้ว เครื่องบินก็เหมือนการ take off ปกติเลยทุกคน ไต่ระดับความสูงไปตามปกติ Speed limit คือนะผมทำให้ดูแบบบางทีมันก็ คือในเกมมันก็ไม่ได้สมจริงขนาดนั้นนะครับผมฉะนั้น มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะในการที่จู่ๆเครื่องบินมันจะวูบตกลงไปเพราะว่าในเกมมันความเร็วมันก็คงที่อะ แต่ในชีวิตจริงความเร็วมันไม่คงที่นะครับฉะนั้น ผมจะต้องใช้วิธีการ ทำให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยว ผมจะใช้วิธีการกางสปอยเลอร์นะครับผมแล้วก็เป็นการสมมุติไปเหมือนเที่ยวบิน SQ 3 เอ้ยขออภัยเที่ยวบินที่ QZ 8501 ในครั้งนั้นนะครับผม สมมุติว่า อันนี้ผมไม่ได้กางสปอยเลอร์เลยผมบินปกติเลยแล้วความเร็วผมก็เร่งอยู่ที่100แต่เนื่องจากว่าก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเกมมันไม่ได้สมจริงขนาดนั้นฉะนั้นผมก็เลยจะต้องใช้วิธีนี้ ความเร็ว speed ความเร็ว เหมือนที่ประมาณ180มั้งทุกคน นี่ อาการวูบเป็นอย่างนี้เลยทุกคนพอจะเห็นภาพกันไหม จู่ๆเครื่องบินก็วูบเสียความสูงอันนี้แบบนี้เลย แต่นี้คือมันยังไม่ได้แบบขนาดนั้นไง ทุกคน เครื่องมันก็จะเริ่มแจ้งเตือนละ นี่ low speed เอ๊ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบิน เป็นปกติก็จะเร่งไป แต่ความจริงมันเร่งไม่ได้ครับเพราะว่าเราก็เร่งอยู่ที่ความเร็วปกติอยู่แล้วเราจะเร่งไปอีกเฮ้ยมันจะแก้สถานการณ์ยังไง อย่างเคสนั้นอะเราจะเร่งยังไงมันก็เครื่องบินมันก็ไม่หาย stall หรอกมันจะต้องมีวิธีการจัดการ ถ้าคุณยังไม่คิดจะแก้อะไร ทุกคนเห็นนะ ทุกคนสังเกตนะครับผมทุกคนสังเกต เกิดอะไรขึ้นอะ เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะเราก็ยังอยู่ในความสูง อาการวูบ เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนเห็นภาพขึ้น เนื่องจากว่าอีหมอกนี่มันตกหนาเกินไป เครื่องบินมันก็จะค่อยๆวูบตกเสียความสูงไป อย่างแรงเลย นี่ เฮ้ย ทุกคน อ่ะ แล้วเราก็เร่ง ทีเนี้ย ถ้าเราแก้สถานการณ์ช้าเกินไป มันก็จะเหมือน การ เหมือนไฟนั้นนะครับผม สรุปพอมาเห็นอีกที เฮ้ย เครื่องบินมันกำลังจะตกอยู่แล้ว
Spoilers. Don't sink. Don't sink. Too low. Terrain. Pull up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 . Spoilers.
ก็เป็นการสมมุติคร่าวๆอะนะครับผม
Pull up. Pull up.
เราก็พยายามจะเชิดหัว
Up. Pull up.
เราเร่งความเร็วสูงสุด
Pull up. Pull up.
เว้ย แค่นิดเดียว
Stall, stall. Pull up.
เฮ้ย
Pull up.
ก็จะประมาณนี้นะครับผม คือถ้าเราแก้สถานการณ์ไม่ทันเนี่ย มันก็จะเหมือนเคสตัวอย่างเมื่อกี้นะครับผมที่ผมทำให้ดู คือ เราดันคันเร่งไปด้านสุดแล้วใช่ไหมอ่ะ นี่คันเร่ง สมมติว่านี่คือคันเร่งนะคะ ไม่ใช่ตัว I นะใจเย็นๆนะ อ่ะคันเร่งสมมติ คือผมไม่ได้มีจินตนาการขนาดนั้นนะ อ่ะเข้าใจกันนะ เราดันคันเร่งไว้หน้าสุด แต่เครื่องบินมันก็ไม่ยอมเร่งตาม อันนี้ก็เกิดจาก2สาเหตุ หลักๆนะครับผม เครื่องบินสูญเสียกำลังนะครับผม หรืออาจจะเป็นที่เครื่องบินมันตอบสนองไม่ได้ อาจจะมีกลไกอะไรบางอย่างนะครับผม หรือพูดง่ายก็คือเครื่องบินมันมีปัญหาแหละนะครับผมขัดข้อง เกิดการทำงานที่ผิดพลาด หรืออีกอย่างหนึ่ง สถานการณ์ตอนนั้นมันแก้ไม่ทันแล้วครับ คือคุณจะแก้ยังไงมันก็ไม่ทันแล้ว คือยังไงเครื่องบินก็ตกแน่ๆ คือคุณแก้สถานการณ์ช้าเกินไปหรืออะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผม สถานการณ์ มีสิงคโปร์แอร์ไลน์ป่ะ ไม่น่าจะมีนะ ถ้ามีก็ดี ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผมเดี๋ยว แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายอย่างมาก แล้วก็เพิ่งเกิดขึ้นไปอีกนะครับผมอีกหลายแบบเลย เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะเอาเครื่อง Bombardier CRJ 900 มาบินกันอีกนะครับผม แล้วก็แซฟ 340B นี่เราก็ยังไม่ได้บินเลยสักคลิปนะครับผม เดี๋ยวต้องเอามาบินบ้างนะครับผมน้องจะได้ไม่เหงา ในแซฟ304มันมีหลายลายเลยน่ารักกระปุกกระพิก <laughs> โอเคเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราเอามาบินกันแน่ๆนะครับผมถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับ Landing News นะครับผมแต่ part หน้าขอคิดก่อนจะทำอะไรเกี่ยวกับข่าวดีนะครับผม ข่าวใน เครื่องบินนะครับผมก็ ข่าวทั่วๆไปแหละอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็คือเป็นการ แบบ ก็ประมาณนี้แหละให้สาระความรู้อะไรแบบนี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย